โอเคทุกคนวันนี้เราก็มาปาร์ตี้ไม่ใช่ปาร์ตี้เป็นการประกวดนางงามของหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีทั้ง สาวใหญ่แล้วก็สาวเล็กนะ ก็จะได้พบกับการ ประกวดที่มหัศจรรย์มากๆเลยนะของรอบปีนี้ ถึงแม้ว่าจะมีโควิด แต่ว่าหมู่บ้านเราปลอดภัยจากโควิดนะคะ เราก็ยังประกวดได้แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนเนาะ ของว่างของเราก็คือมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นราดหน้าหมูหรือว่าไก่ หมูสะดุ้ง ราดหน้าหมูสะดุ้งนะคะ แล้วก็มีกระเพาะปลาด้วยนะ ปลาไม่ใช่ อันนี้มันเป็นไงต้มแซ่บมากระดูกใช่ไหม เอาเหรอ
62 กิโลส่วนสูง 159 เซนติเมตรนะครับ เตรียมพวงมาลัยได้เลยนะครับ
นะครับ
น้ำหนัก 61 กิโลนะครับส่วนสูง 155 เซนติเมตร
คุ้มที่หนึ่งส่งเข้าประกวด เธอมาในชุดสีขาวพราวเสน่ห์หมวกสีชมพูนะครับ ระยิบระยับนะครับดูแล้วสวยงามและลานตาไม่แพ้ชุดแรกนะครับ
แม่บ้านของท่านใดก็รีบเตรียมพวงมาลัยไว้นะครับหมายเลข3นะครับนางเชียร์เซ่ว่างนะครับอายุ 41 ปีเดินมาในสัดส่วน 32 28 36 นะครับน้ำหนัก 47 ส่วนสูง 148 เซนติเมตรนะครับ
คุ้มที่ 4 ส่งเข้าประกวดนะครับ สวยไม่แพ้นางงามนะครับแม่บ้านสวยนะครับท่านที่ 1 ท่านที่ 2 นะครับวันนี้
ต้องบอกว่า ตอนสมัยสาวๆไม่มีโอกาสได้ขึ้นเวทีนะครับ ตามไปด้วยหมายเลข4นะครับนางหมีเซ่ว่างนะครับอายุ 50 ปี น้ำหนัก60เบอร์มาในสัดส่วน36 37 41นะครับน้ำหนัก62ส่วนสูง160เซนติเมตร
วันนี้นะครับหมวกของเธอนั้นนะครับดูสวยงามอลังวังเวอร์นะครับ ยิ่งกว่าบูเช็คเทียมนะฮะซูสีไทเฮานะครับตอนนี้หนักนะครับ10 กิโลนาง นะครับยั่นนะครับนางหัวยั่นนะครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ
หมายเลข5นะครับนางป้ายัวธนัญญานุกุลนะครับ เธอมาในสัดส่วน42 36 40นะครับ น้ำหนัก40ส่วนสูง149นะครับ
สวยงามมาก ไม่ต้องบอกนะครับก็รู้ว่าเป็นใครนะครับ
ท่านพ่อบ้านท่านไม่ได้เตรียมพวงมาลัยไว้คืนนี้มีเกลืองนะครับ
ผู้ใหญ่จ๋าไม่ใช่นะครับคุ้มที่สองส่งเข้าประกวดนั่นเองนะครับ คืนนี้นะครับรับรองกลับไปคืนนี้จัดให้สักแซ่บหนึ่งนะ
หมายเลขถัดไปครับหมายเลขสุดท้าย นางสีเสเหอนะครับอายุ32ปี เธอมาในสัดส่วน36 36 39นะครับน้ำหนัก50ส่วนสูง150เซนติเมตรครับ
กลุ่มที่6ส่งประกวดนะครับ แต่ละคนสวยงามทั้งนั้นนะครับ เมื่อนางงามนะครับเดินประจำที่แล้วกรุณาขยับด้านหน้าให้ทุกท่านได้ชนยนโฉมความงดงาม เรียนเชิญครับด้านหน้า
他这是到了姐姐被呢，来找我，要上好
เย่ไปเนาะ
要的啊，要啥点给你保证。
โอเคครับผมค่อยๆเดินนะครับ
来对你都对，来对啥？个都来高级一，个就没有什么来个等到。
รุ่นนี้นะครับกระดูกแข้งกระดูกขาไม่ลั่นนะครับข้อต่อยังดีอยู่นะส่งเข้าประกวดนะครับในค่ำคืนนี้นะ
ในช่วงนี้สามารถมอบพวงมาลัยได้เลยนะครับเราจะให้รับไม่มากนะเพราะฉะนั้นรีบรีบรีบเลยนะครับรีบนะครับย้ำว่ารีบเลยนะครับเราให้เวลาไม่มากนะครับสำหรับการมอบพวงมาลัย เพราะฉะนั้น ขอบคุณครับ และขอบคุณพวงมาลัยนะครับจากท่านสบต.ชัยวิทย์นะครับ ที่มอบพวงมาลัยให้กับ ทางพิธีกรนะครับพิธีกรหญิง อยู่ฝั่งโน้นแล้วนะ มารับพวงมาลัยหน่อยครับรีบรีบรีบเราเป็นพิธีกรมอบน้อยครั้งมากที่จะมอบนะเพราะฉะนั้น มาแล้วต้องรีบนะครับนะ เอาละครับชื่นชอบใคร ชื่นชอบใครรีบนะครับรีบเรามีเวลาให้ไม่เยอะ มาแล้ว มาแล้ว Tsuag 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 tsuag.
Tus niam nkauj ntsuab thib ob ntawm no nws npe hu hais tias Ci Yaj no yom. Nws kuj yog tus niam nkauj ntsuab uas xeem ntawm maiv lej 2 thiab yom. Zoo nkauj tiag tiag na.
หมายเลข 3 นางสาวดวงชีวัน ไส้เฮอ อายุ 18 ปี เธอมาในสัดส่วน 34 28 น้ำหนัก 52 ส่วนสูง 157 เซนติเมตร
Tus niam nkauj ntsuab maiv lej 3 ntawm no nws muaj lub npe hu hais tias Maiv Npauj Xyooj no yom.
ระหว่างนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะเตรียมพวงมาลัย คล้องพวงมาลัยได้เลยนะครับ
Yog tias nej nyiam raug leej twg no los kuj mus yuav cov phuas ma lais los rau lawv thiab yom, vim tias phuas ma lais nws kuj yog ib qho tseem ceeb vim tias lawv siv coj mus tas xis hab lawv txiav txim hais tias tus twg zoo nkauj thiab tus twg yuav tau ua niam nkauj ntsuab rau hmo no no yom.
หมายเลขถัดไป หมายเลข 4 นางสาววิชยา ไส้เฮอ อายุ 15 ปี เธอมาในสัดส่วน 30 25 35 น้ำหนัก 39 ส่วนสูง 151 เซนติเมตร
ครับ นางสาววิชยา แซ่เฮอนะครับ อายุ 15 ปีนะครับ ผู้ส่งเข้าประกวดนะครับ คุ้ม 5 นะครับ ชื่อม้งคือ
Npe Hmoob tias Paj Ntxhais xeem Hawj na. Paj Ntxhais.
หมายเลข 5 นางสาวจารุวรรณ แซ่เหอ อายุ 15 ปี น้ำหนัก 51 ส่วนสูง 155 สัดส่วน อก 34 29 35
คุ้มที่ 1 ส่งเข้าประกวดนะครับ มีชื่อม้งว่าป้านา xeem Hawj.
หมายเลข 6 นางสาวสุวรรณา แซ่เหอ อายุ 16 ปี น้ำหนัก 50 ส่วนสูง 160 สัดส่วน 33 26 34
ชื่อม้ง Dej Ntxhee xeem Hawj คุ้มที่ 6 ส่งเข้าประกวดนะครับ หมายเลข7นางสาวกัลยาไส้ว่าง อายุ 22 ปี เธอมาในสัดส่วน 28 24 30 น้ำหนัก 36 ส่วนสูง 155 เซนติเมตร
คุ้มที่1ส่งเข้าประกวด
หมายว่าเสิงจ้า
ชื่อมง หมายเลข8นางสาวธิติยาสงศิลา ผัดอายุ 15 ปี น้ำหนัก 43 ส่วนสูง 150 สัดส่วน 33 25 35
คุ้มที่2ส่งเข้าประกวดนะครับ ชื่อเจ้าแสงว่า
ลำดับต่อไปนะครับทุกท่านจะได้ยนโฉมของสาวงามผู้เข้าประกวด
ในการประกวด เทพธิดาดอยบ้านดอนไพรวัลย์ตำบลพงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านนะครับ ชัดๆเนาะนะเดี๋ยวเขาเพิ่งจะมาเปิดไลฟ์สดเนี่ยเขางงว่าเอ๊ะประกวดอะไรอยู่ที่ไหนเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ
Yog yus nyiam leej twg los sis tus twg raug yus siab saib mas zoo nkauj tshaj plaws li na, tus niam ntsuab no ntshe tsum tau muab yus lub qhov nyiaj mus yuav kiag พวงมาลัย rau nws yom.
หมดหรือยังครับ ยังไม่หมดนะครับไม่หมดเราไม่ลง
Yog tias tsis tau tas, yog tias leej twg tseem yuav los kav tsij los tam sim no na, ua ntej uas lawv los nqes mus sab hauv qab lawm.
เหลือผู้หลักผู้ใหญ่อยู่โต๊ะข้างหน้าไม่ซื้อเราไม่ลง <laughs> รู้สึกจะกดดันผู้หลักผู้ใหญ่เหลือเกินนะ
ผู้มีเกียรตินะครับท่านผู้มีเกียรติก็สามารถที่จะ มาชมนะครับมาถ่ายภาพนะครับน้องๆนางงามนะครับได้นะครับด้านหน้าเวทีได้เลย
เก้า
Cho có nhớ lo mà lên lu lấy lu lấy lu.
สาวงามในค่ำคืนนี้นะครับ เราจะให้ตอบคำถามแบบง่ายๆ
พัฒนาเพราะว่าสมัยนี้เขาจะนิยมเล่นอินเทอร์เน็ต ผ่าน Facebook หรือว่า Instagram ค่ะ โดยการเขียนป้ายโฆษณาเกี่ยวกับกิจกรรมว่าในงานปีใหม่ม้งของเรามีอะไรบ้าง มีงานอะไรบ้างให้คนเข้าร่วมกิจกรรมของเรา และเราสามารถมอบอะไรให้แก่ท่านได้บ้างในงานของเรา
ค่ะสำหรับวิธีการเผยแพร่ของน้องจีนะคะ น้องจีเป็นเด็กรุ่นใหม่ น้องจีคิดว่าทุกๆท่านมีโทรศัพท์และมือถือเป็นของตัวเอง น้องจีจะเผยแพร่จากทาง Facebook Line และ Instagram ค่ะ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับคนภายนอกได้รับรู้ รวมถึงคนทั้งประเทศและคนต่างประเทศได้รับรู้ถึงวัฒนธรรมอันดีงามของเราทุกๆคนค่ะ ขอบคุณ
นางงามมีความภาคภูมิใจอะไรบ้างในความเป็นม้งครับ
น้ำคิดว่าการที่น้องน้ำเกิดเป็นชนเผ่าม้งก็รู้สึกภาคภูมิใจ เพราะว่าน้องมีภาษาที่แตกต่าง แล้วก็มีชุดที่สวยแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีงาม แล้วก็เป็นมีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองค่ะ
ปีใหม่ม้งเนี่ยนะครับ มีเอกลักษณ์โดดเด่นอะไรบ้างนะครับ ที่ไม่เหมือนใคร
ก็สำหรับคำถามนะคะหนูคิดว่า ปีใหม่ม้งเนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่นนะคะ เพราะว่าวัฒนธรรมแล้วก็ชุดม้งที่เราใส่อะค่ะ มันไม่เหมือนคนอื่นนะคะ มันมีความโดดเด่นเนาะ <laughs> มีความโดดเด่นมีความ
ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนนะครับ คนในหมู่บ้านเนี่ยเราจะมีส่วนนะครับในการช่วยเหลือโรงเรียนอย่างไรนะครับ
ดิฉันจะพัฒนาโรงเรียน
ทัศนคติของคุณนะครับ สาวม้งสวยที่ผู้ชายชื่นชอบต้องมีลักษณะอย่างไรครับ
ส่วนมากเป็นหน้าตาแล้วก็ความน่ารักค่ะ แล้วก็ความรู้ค่ะ
Có chùa là lũ cũ sư bùi là lũ thì khó lúa múa có cho Kuv ces tsis muaj nuj nqis rau koj, txawm hlub koj los koj thiaj tsis pom. Koj tsuas lam hlub kuv rau hnub no, lam nrog kuv nyob laug lub caij nyoog. Koj yeej xav ntsoov txoj kev tau tshiab, muaj ib hnub twg koj yeej yuav khiav. Lam nyob hnub no tsis paub tag kev, ntshe ib txoj kev mob siab, lub kua muag iab yeej yuav kawg no. Txoj kev mob siab yeej yuav los txog.
นะครับ ก็ถามว่าแม่บ้านที่ดีเนี่ย มันต้องมีคุณลักษณะอย่างไรนะครับ Thov noog hais tias uas niam tsev zoo nws yuav yog li cas thiaj li tias yog niam tsev zoo no? ขออนุญาตให้หมายเลข 1 ตอบคำถามครับ
Peb muaj kev zoo siab, xav kom peb cov txiv tsev lawv ua lub siab zoo hlub peb li no mus thiab. Thov tshaj tawm rau peb cov txiv tsev, peb muaj kev zoo siab txais tos ib pliag. Thov tsoom nom tsoom tswv los yog tsoom hlob, nej yuav tsum caw peb cov txiv tsev los ua ib txoj las foom rau peb ua ke, peb muaj kev zoo siab.
Thov noog tias koj xav hais rau koj tus txiv zoo, cia koj tuaj nce lub sam thiaj no, koj yuav hais li cas rau?
Nyob zoo, kuv yog no niam Txhiaj Cos. Kuv xav hais tias xav kom kuv tus txiv hais lus zoo rau kuv thiab kuv hais lus zoo rau kuv tus txiv. Ho yog kuv tus txiv tsis hais lus zoo, tom ntej no kuv ua tus nyaum tshaj plaws.
ให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ค่ะ ผัวเมียคนที่ไม่รักกัน ขอให้รักกันมากค่ะ ชีวิตวุ่นวายก็ทนไว้นะ ต่อไปนี้เราจะให้ลูกๆ เรา หลานๆ ของเราไปเรียนหนังสือ ขอให้เก่งๆ มีสุขภาพแข็งแรง
Me nyuam mus ua qav ua num ces no nws yuav yog qhov uas no zoo tshaj plaws uas paub tias nws yog nws tau ua lawm ces yuav ua mus ntev ntev. Ho peb ua liaj ua teb rau pem tsev ces yog zoo rau lub caij nyoog hais tias peb ua tau yim tias no nws luag tuaj yuav es muaj nqis thiab zoo ces cim ntawd yeej zoo tshaj plaws thiab, tab sis mas yog thaum tsis muaj lawm ces nws yuav tsis npaum li lawv cov uas mus ua.
Hais rau cov uas haus cawv thiab cov uas tham nkauj no koj yuav hais cas lawm?
Kuv xav kom cov uas txiv tsev yom, cov haus cawv kom nws txhob haus cawv thiab cov uas tham tham hluas nkauj los kom nws txhob tham tham hluas nkauj, vim qhov nws tham hluas nkauj ces ua rau peb cov poj niam ces nws yuav mob siab heev na yom.
ครับ ขอแสดงความยินดีกับ นางสาวอาทิตยา แสนย่างนะครับ หมายเลข 2 นะครับ ซึ่งได้รับรางวัลนะครับ การประกวดธิดาบ้านดอนไพรวัลย์นะครับ อันดับ 1 นะครับ ธิดาบ้านดอนไพรวัลย์ปี 2021 ประจำค่ำคืนนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับธิดาบ้านดอนไพรวัลย์ประจำปีนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้ใหญ่จ๋า ธัญญา